เป็นระยะเวลา เจ็ด เดือนที่เจ็บปวดสำหรับแฟนบอลเชลซี จากทีมที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่สองของสโมสรได้สำเร็จ และต่อยอดไปคว้าแชมป์สโมสรโลกสมัยแรกของสโมสร กลายเป็นทีมที่ต้องดิ้นรนอย่างหนัก เพื่อก้าวขึ้นไปอยู่อันดับหัวตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน และช่างเลือนลางเสียเหลือเกิน ก่อนจะไปลุยกันต่อฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเด็กยกน้ำลูกหนัง ทั้งแฟนเพจ Facebook TikTok และ YouTube ด้วยนะครับ นับตั้งแต่การก้าวเข้ามาของท็อดด์ โบลี่เจ้าของสโมสรคนใหม่ ท็อดด์ โบลี่จัดการเรื่องภายในอย่างเด็ดขาด รวมถึงการปลดโทมัส ทูเคิลกุนซือของทีม โดยอ้างว่าแนวทางการทำงานไม่ตรงกันในช่วงเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง เปิดทางให้อดีตกุนซือชุดวอร์มที่ไบรตันที่ถูกวางตัวจะรับหน้าที่คุมทีมชาติอังกฤษในอนาคต อย่างแกรม พอตเตอร์ มารับความท้าทายในอาชีพครั้งนี้ เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่านี่คือสโมสรใหญ่ในอาชีพครั้งแรกในการคุมทีมของเขา ในช่วงแรกย่อมเหมือนเป็นการพาคนรักเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการฮันนีมูน เมื่อแกรม พอตเตอร์พาทีมไม่แพ้ใครเลยเก้านัดติดต่อกันรวมทุกรายการ โดยเฉพาะไฮไลท์สำคัญในการแก้เกมสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ผลการแข่งขันนัดนั้นจะจบลงด้วยผลเสมอก็ตาม และฝันร้ายของแฟนบอลกำลังเริ่มต้นขึ้นนับจากนี้ เชลซีของแกรม พอตเตอร์ไม่สามารถเก็บชัยชนะในลีกได้เลย ห้า นัดติดต่อกัน โดยเป็นการเสมอ หนึ่ง และแพ้ถึง สี่ โดยเฉพาะการพ่ายแพ้ต่อทีมเก่าของเขาอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแบบขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่ง การตกรอบรายการฟุตบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพคือการตกรอบตั้งแต่หัววันด้วยน้ำมือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผลงานหลังจากนั้นของพอตเตอร์ต้องบอกว่าไม่เสมอก็แพ้ไปเลย หากกางสถิติผู้จัดการทีมของเชลซีเป็นแกรม พอตเตอร์ที่มีค่าเฉลี่ยในการเก็บชัยชนะต่ำที่สุด หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับกุนซือคนก่อนๆ อย่างรุด กุลิต หรือแฟรงค์แลมพาร์ด ยังมีสถิติที่เหนือกว่า หลังผ่านการคุมทีมไปแล้ว ยี่สิบ นัด มันแทบไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ของนายใหญ่ชาวอังกฤษวัย สี่สิบเจ็ด ปี เพราะสโมสรลงทุนไปกับบรรดานักเตะใหม่ มีค่าตัวเฉียดพันล้านปอนด์ ไม่นับรวมภาษากายของเขาที่แสดงออกมายามอยู่ข้างสนาม หากย้อนกลับไปนับตั้งแต่ยุคทองของสโมสร ตั้งแต่ยุคของโจเซ่ มูรินโญ่ จนถึงโทมัส ทูเคิล เรามักเห็นผู้จัดการทีมของเชลซี ออกอาการแอคชั่นกดดันผู้ตัดสิน เมื่อทีมกำลังเสียผลประโยชน์ เห็นได้จากจังหวะของกัปตันทีมอย่างเซซ่า อัสปิเลียกวยต้า ถูกเข้าปะทะหนักในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน เราก็ไม่เห็นแอคชั่นกดดันผู้ตัดสิน หรือทักท้วงคำตัดสินใดๆในจังหวะนั้น เชลซีในโปรแกรมที่เหลือใน สิบ นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก ต้องบอกว่ายังมีบรรดาบิ๊กซิกรอคอยอยู่ สโมสรประกาศแต่งตั้งบรูโน่ ซาลตรอ วัย สี่สิบแปด ปี ที่ไม่มีประสบการณ์คุมทีมมาก่อน และเพิ่งแขวนสตั๊ดไปหมาดๆเมื่อไม่นานมานี้ จึงเกิดคำถามว่ามันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ยิ่งในเกมพบเรอัลมาดริดในรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกก็แทบการันตีการตกรอบอย่างทันที เป็นบทเรียนให้ท็อดด์ โบลี่และทีมผู้บริหารของเชลซี และความจริงมันกำลังจะเริ่มต้นจากนี้ต่างหาก หากเชลซีพลาดการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า หายนะทางการเงินอาจถาโถมเชลซีก็เป็นได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง เจ็ด เดือนแห่งฝันร้าย เชลซีปลดแกรห์ม พ็อตเตอร์ สามารถติดตามอ่านบทความตัวเต็มได้ที่เพจ Facebook เด็กยกน้ำลูกหนังเกี่ยวกับบทความอื่นๆ ก็มีให้อ่านเช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกด Subscribe ทุกการกดไลค์ กดแชร์นะครับ หวังว่าจะติดตามผลงานของเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไป และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ